สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันศุกร์ที่ 30 มิถุนายนปี 2566 ค่ะ สิ้นเดือนแล้วทุกคนราคากลางข้าวเปลือกยังมีการปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะนะสำหรับข้าวเปลือกเจ้านี่คือขึ้นขึ้นขึ้นอย่างต่อเนื่องนะวันนี้ก็มีการปรับขึ้นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีจังหวัดใดพื้นที่ใดมีการปรับเพิ่มขึ้นบ้างนะคะ ส่วนข้าวเหนียวเท่าที่มามีเห็นก็ยังคงนิ่งๆเนาะ ทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ ชาวนาคนนี้จะได้มีแรงมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยทุกคนนะคะข้าวเปลือกเจ้านาปลังปี 2566 ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ 1,200 บาทถึง 1,400 บาท จังหวัดพิจิตร 9,900 บาทถึง 1,200 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 1,300 บาทถึง 1,400 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 10,000 บาท จังหวัดพิษณุโลก 1,200 บาทถึง 1,300 บาท จังหวัดสุโขทัย 10,000 บาทถึง 1,200 บาท ปรับลดลงมา 100 บาทค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี 1,500 บาทถึง 1,600 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 1,300 บาทถึง 1,400 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 1,200 บาทถึง 1,300 บาท จังหวัดชัยนาท 1,100 บาทถึง 1,400 บาท ปรับลดลงมาค่ะ 300 บาทค่ะ จังหวัดอุทัยธานี 10,000 บาทถึง 1,200 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 1,500 บาทถึง 1,700 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 9,800 บาทถึง 1,100 บาท จังหวัดลพบุรี 1,200 บาทถึง 1,400 บาท จังหวัดนครนายก 1,500 บาท จังหวัดปทุมธานี 1,100 บาท จังหวัดนครปฐม 1,300 บาทถึง 1,500 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 200 บาทค่ะ จังหวัดอ่างทอง 9,900 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดราชบุรี 1,400 บาทถึง 1,500 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 1,200 บาทถึง 1,400 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ 14,200 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดนครราชสีมา 14,500 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,400 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 14,200 บาทถึง 14,800 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 13,000 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 13,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,800 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดยโสธร 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดนครพนม 14,000 บาทถึง 14,900 บาท จังหวัดขอนแก่น 13,700 บาทถึง 14,700 บาท จังหวัดสกลนคร 13,500 บาทถึง 14,200 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,500 บาทถึง 14,900 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 14,800 บาทถึง 15,400 บาท จังหวัดหนองคายค่ะ 14,000 บาทถึง 14,500 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 200 บาทค่ะ จากเมื่อวาน จังหวัดมุกดาหาร 14,000 บาทถึง 14,500 บาทค่ะ รายการต่อมาข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 12,700 บาทถึง 13,300 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,000 บาทถึง 13,600 บาท จังหวัดสกลนคร 12,600 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดนครพนม 11,000 บาทถึง 12,400 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 13,000 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 11,000 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 12,500 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 12,000 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 13,600 บาท จังหวัดหนองคาย 13,100 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดมุกดาหาร 12,500 บาทถึง 13,000 บาทค่ะ รายการต่อมาข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดอุดรธานี 11,400 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 9,500 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 8,500 บาทถึง 9,000 บาท ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปลังค่ะปี 2566 นะคะ จังหวัดสกลนคร 11,250 บาทถึง 11,900 บาท จังหวัดขอนแก่น 10,000 บาทถึง 1,100 บาท จังหวัดสกลนคร 11,700 บาท จังหวัดมหาสารคาม 10,000 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดหนองคาย 9,000 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดลำปาง 12,000 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะข้าวเปลือกปทุมธานีดำปลังปี 2566 ค่ะ จังหวัดลพบุรี 1,600 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 1,800 บาทถึง 1,900 บาท จังหวัดชัยนาท 11,000 บาท จังหวัดอ่างทอง 1,800 บาทถึง 1,900 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 11,100 บาทถึง 11,300 บาท จังหวัดราชบุรี 11,100 บาทถึง 11,200 บาท จังหวัดปทุมธานี 11,200 บาท และจังหวัดนครนายก 11,300 บาท ทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี่จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย